ไอเกมนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ย ลอง training ดูสิ โอ้ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mini Thief นะครับ ผมมาลองเล่นดูว่า เกมนี้เป็นยังไง เล่นยังไง ไม่อยากแบบ เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วแบบ ไม่อยากเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยเกมไม่น่าเล่นนะ ก็เลยจะมา survey ก่อนแล้วปรากฏว่าเกมมันก็น่าสนใจอยู่นี่หว่า ตอนนี้ก็อยู่ในโหมด training นะครับมาดูว่า เกมนี้เล่นยังไงทำอะไรได้บ้าง ตัดไฟบอ รองเท้า โอ้ เงินด้วย อันนี้น่าจะเป็นร้านซื้อของขายของ Pick Lock Master เอาวะ ก็กด shift เร่งได้ด้วย มาลองเริ่มด่านหนึ่งดูสิเป็นไง ในเกม Story Mode ด่านหนึ่ง มอเฮา ไปเริ่ม ห้ามเดินไกลของพวกนี้เดือดแล้วเนี่ย10 บาท ไม่มีอะไร ไอ้นี่น่าจะห้ามเหยียบแน่ๆเลย ไปดูกรอบรูป ซิงค์ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เงิน ตู้เย็น นี่ก็ไม่มีอะไรเอ้ยจะเอา เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย exit อยู่ตรงนู้น ตัดไฟเหรอ อ๋อมันก็มืดอยู่แล้วนี่ มีใครไหม มีไผอยู่บ่ แง่ห้องละเด้อ ห้องน้ำ โอ้เขาไปแอบด้วยแม่ เอาไฟฉายไปไหนวะ ห้ามเดินใกล้ใจกันเลยเหรอวะ โน่มี150 10 บาท แล้วห้องนี้มันห้องอะไร ค้นไม่มีอะไรค้นหมดแล้ว หนี โชะ โอ้ได้ของมาด้วยได้เงินด้วยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง250ไปที่ช็อปไปดิ รองเท้าวิ่งเร็วขึ้นอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ save ทุก item เหรอแบบเวลาโดนจับได้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ครับ power trip wire ตัดไฟ night vision โอ้โห ล่อหมาโอ้ ซ่อนจากกล้องโอ้ กำแพงเหรอไอ้นั่นเหรอไอ้เหมือนนินจาเหรอไอ้อะไรวะ ไอ้ที่มัน เป็นคล้ายๆผ้าคลุมอะแล้วแปะกับฝาผนังอะแล้วเราก็เนียนไปกับฝาผนัง โทรครับ นี่อันนี้น่าจะใช้ได้ดี ไอ้ลืมซื้อไอ้ที่ตัดไฟ เข้าเวิร์กช็อปใหม่อีกรอบนึง no save map เอ้า โอ้ เอาเกมนี้รองรับเวิร์กช็อปเหรอแสดงว่า Small House Small House 2แล้วกันนะ เกมนี้ไม่ให้เล่นหลากหลายความยากเนี่ย ไม่ก็ว่าถ้าอยากเล่นระดับ 5 ต้องเล่นระดับ normal ให้ผ่านก่อนอะไรเงี้ย เฮ้ย แว้ต้องตัดไฟก่อน เราไม่มีไงประเด็น ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเค ฝั่งนู้นไปไม่ได้ โอ้นาฬิกาด้วย เฮ้ยเปิดประตูได้เลย ซ่อน พอซ่อนออกมาปุ๊บอ๋อกด F เปิดไฟฉาย อย่าไปเดินชนกระทำต้นไม้ครับเดี๋ยวไอ้นั่นอีก ไปเซฟตรงนี้เอ้ยได้แล้วไป ต้องไปซื้อที่ตัดมา ไป let's go 400 บาท ไปช็อป นี่ อ๋อต้องเป็น จัดปุย ดีว่ะ เล่นเพลินๆ แก้เครียดเอ๊ะหรือจะเครียดกว่าเก่าวะ อย่าด่านหลังๆอะเนาะ ดูสิด่านนี้เขาจะเอาอะไรมานำเสนอเลย เฮ้ย กล้องวงจรโอ้สลามา มาปุ๊บก็โดนหมาไล่เลย เฮ้ย อย่า เฮ้ยเกาะ ตัดไฟ เอาตัดยังไง เอ้าตัดไง แสดงว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์อ้าว อุปกรณ์ล่อหมาไปที่อื่นด้วยใช่ไหม ก็ตัดไงอ่ะ ซื้อมาแล้วไม่ใช่หรือ หมุนทำไมหมุน เอ๊ะ เอา เวียนละเวียน นี่ทำลายทรัพย์สิน3 2 1เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โดนจับ อ่านตรงนี้ได้มั้งว่าวันนี้จะได้ไปเจอบ้านแบบไหนเป็นอะไรไง โอ้โดนจับแล้วของหายหมดเลยเหรอ ใช่เหรอ เอ้า เวียนแล้วไง10 บาท ไปแล้ว <laughs> 10 บาทก็เอา เฮ้ย หรือว่า เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้ เป็นแบบถ้าโดนจับครั้งหนึ่งก็คือ คงของไปหมดเลย อะไรซื้อไปก็ไปหมดเลยเงินก็ไปหมด โอ้โห เพราะว่าเกมนี้มันเริ่มยากขึ้นมาแล้วอะ โอ้ แสดงว่าเราต้องเล่นเป็นระดับขั้นด้วย ใช่ใช่ เล่น อะไรจะแบบ1 2 3อย่างเงี้ย แล้วก็ไป4 5 6เพื่อซื้อของในแต่ละระดับ ใช่ใช่เอา เกมนี้เราก็ปิดได้เลยดิ <laughs> เกมนี้มีเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม GAMEGHOST PHOENIX ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าเนาะว่าจะอะไรกี่เรื่องอะไรที่ไม่สุภาพต้องขอมานะสิ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมยิ้มและหัวเราะด้วยล่ะ อยากสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองซื้อมาเล่นดูว่าก็ ใช้ได้อยู่นะเว้ยแบบเล่นแก้เครียดเกมนี้กี่บาทวะ เกมนี้ โอ้โหสร้างแมปได้เองด้วยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจ ใช่ปะเนี่ย ใช่สร้างแมปได้เองหรือเปล่า มีโมเดลด้วย ตัวละครเออใช่ใช่ สร้างแมปได้เองด้วย save house ได้โหลดได้ด้วย ขอดู ของ Public แค่ Public เอ้าเดี๋ยวแล้วได้สร้างอะไรเลยโหลด ไปใส่ให้ Public เฉย ให้เราก็นึกว่าแบบจะหา ขอดู เพลช็อป ไม่มีอะไร เอ้า กด return แล้วนี่ เวิร์กช็อป ไม่มีแบบเราออกไปดูข้างนอกดีกว่า อยู่ไหนนะ นี่ นี่ไง มีเวิร์กช็อปจริงๆด้วย แต่รู้สึกเกมนี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เดี๋ยวลูกพี่ ยืนบังกันหน้าประตูอย่างเงี้ยเข้ามาปุ๊บก็โดน <laughs> กระทืบเลยสิ เกมจากปี2011โอ้ย36 บาท น่าจะคุ้มอยู่มั้งสำหรับ คนที่แบบมาเล่นแก้เครียดอะนะ